โสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อย
เออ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 อามา
โสดกระปิดกระปอย
อ่ะ
ค่ะ
มาสุดท้ายกันแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะอีกนักษัตรสุดท้ายก็คือปีปี
ค่ะ
ปีกุลปีกุลปีกุลพี่พี่ปีพี่ตั๊กเหรอ
นี้เปียกตลอดเลยปีศาจ เออไม่รู้ว่า
ปีคุณตั๊ก
อาจารย์ช้างเขาบอกพี่ปีกุลอะ
อ๋อตกลงพี่ตั๊กปีกุลเหรอ
อะไรไม่รู้เลย
อ๋อเหรอ
ให้เป็นปีกุล
เอาเวลาเวลาดูเขาคุณตั๊กเขาเกิดก่อนสี่กุมภา
อ๋อ
เขาเลยจะ
อ๋อ
ต้องให้ดูอันที่แล้ว
ถอยแก่ขึ้นไปอีกปีหนึ่งอ่า
อ๋อมีหน้าล่ะ
อื
ปี
นะ
ม
กุล
ครับปีกุลเนี่ยเป็นปีที่มีความจริงใจ
ชมสิ
จริงใจนะ
นะครับจิตใจจิตใจดีนะครับไม่
บริสุทธิ์
อืม
เออ
ชอบทำให้ใครผิดหวัง
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าเป็นปีที่จุดเด่นคือเขาบางทีมองโลกในแง่ดีเนี่ย
อืม
ต้องระวังเพราะว่าอาจจะถูกหลอกได้ง่ายเป็นปีที่เรียกว่าดูแลเอาใจใส่นะครับในเรื่องของคนอ่าคนคนรอบข้าง
อืม อืม
คนรับพังดีน่ารัก
ด้วยนะครับอ่านะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
ปีกุลก็เป็นปีที่มีความเต็มที่แล้วก็จริงจังกับการทำงานได้เป็นอย่างดี
ขยันด้วย
อ่า
อืม
โหแต่ว่าเป็นปีที่น่าอิจฉามากเลยนะทำไมอ่ะ
นะครับก็เป็น คือจริงๆคน
ดูไม่มี
ก็
คนคน
อะไรไม่ไม่มีอะไรดี
ดูดีหมดเลยอ่ะ
คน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 จีนชอบเพราะว่าเขาให้ให้เขาให้ยกตัวอย่างเป็นปีกุลเพราะเขาถือว่าหมูก็เป็นของไหว้อย่างหนึ่งไง
เลย
อ่าเอาหัวหมู
หัวหมู
อ่าที่หมายถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์
โอ้
อื
นะครับดังนั้นเนี่ยปีกุลก็ถือว่าเป็นปีที่แบบเป็นนักษัตรแห่งความอุดม
ม
อุดม
อุดม
สมบูรณ์
สมบูรณ์
สมบูรณ์ประสบความสำเร็จอะไรอย่าง
ความมั่งคั่งอ่าการ
เป็นปีที่
เงี้ยเนาะ
สะสมเงิน
ดีอีกปี
เออ
ทอง
หนึ่งเนาะโอ้
อืมดี
ใช่
แล้วถ้าคนเกิดปีกุลเนี่ยความรักจะเป็นยังไงอะคะ
เออ
ความรักปีกุลเนี่ยนะครับ
เออ
ปีกุลก็เป็นคนที่มีความอ่อนหวานนะโดยหลักแล้วนะครับอ่อนหวานนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีขี้หึงบ้างเล็กน้อย
อืม
เล็กน้อย
อ่าเล็กน้อยอ่าเล็กน้อยนะครับการเลือกคู่ครองของปีกุลเนี่ยนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ค่อยไม่ค่อยเลือก
ก็ไม่ได้ไม่ได้พิถีไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก
ไม่ถึงไม่ถึง
คือจริงๆเนี่ยปีกุลเนี่ยเขาเหมือนแบบพอเข้ามาแล้วอ่ะเขาจะค่อยๆเรียนรู้
ชิวๆเนาะ
อ๋
อืม
เขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสในตอนที่เห็นครั้งแรกเท่าไหร่
อ
อ่า
นะแต่เขาจะใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็การทำความรู้จักกัน
ถ้างั้นนักษัตรที่คู่กับกุลคือ
อืม
กุลเนี่ยมีเถาะนะครับมีมะแม
อืม
นะครับดีมากนะครับแล้วก็ปีที่ถือว่าสมพงษ์กันจริงๆเนี่ยก็คือปีขาน
อื
อื
อ
ม
ม
อ่านะครับ
ว้าว
ืม
ปี
ขานป่ะ
เออ
เออผัวผัว
พี่นุ้ยขาน
อ่า
ขาน
โอ้ดีเลย
เออ
อ่ะแล้วปี
และพี่น้อยจ้ามันก็ขานทุกที
คะ
อ้ายไม่ใช่ละ
แล้วปีนักษัตรที่แบบว่าต้องห้าม
ไม่ถูกกัน
ก็คือปีมะเสง
อืม
นะครับ
ดีนะเธอไม่ตัดกับฉัน ดีนะ
เออ
อันนี้หมายถึงความรักใช่ไหม
เป็นความรักความรักนะครับความรัก
อ๋อโอเคถ้าเพื่อนร่วมงานไม่เกี่ยวใช่
อ๋อ
อ่าไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยังทำงานกันอ่ะใครที่อยู่ในกุลกับมะเสงนะครับก็แนะนำว่าไปทำบุญร่วมกันนะครับปล่อย
ไหม เออ
อะไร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 
สัตว์น้ำ อ่าปล่อยสัตว์น้ำนะครับบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิม
เออ
ครับ
นะครับก็เป็นสิ่งที่
อืม
เออ
เหมาะกับสองปีนี้
อ่ะตอนนี้นะคะครบตามสัญญาทั้ง
เออ
สิบสอง
ค่ะ
นักษัตรแล้วยังมีอีกอย่างที่เราบอกไว้เมื่อเบรกที่แล้วไงคะใครยังไม่มีเนื้อคู่อย่าเพิ่ง
ค่ะ อืม
เออ
น้อยอกน้อยใจโชคชะตาเหมือนฟ้ากลั่นแกล้งไม่เจอเนื้อคู่นะคะเรามีวิธีแก้
เออ
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าแต่ละนักษัตรเนี่ยเราก็จะพูดถึงในเรื่องของ การไปถวายของทำบุญ
อืม
นะครับซึ่งจริงๆ
อืม
ใช่
เนี่ยทุกๆคนเนี่ยที่ไม่ได้เกิดในปีที่เราพูดถึง
ค่ะ
นะบางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยอย่างปีนี้ทั้งคู่ปีนี้ไม่เห็นอาจารย์พูดถึงเลยเนี่ยแล้วมันเออมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับอ่ะเมื่อกี้เราไล่กันมาแล้วเทียนคู่ก็มี
ค่ะ
นะครับ รองเท้าแตะที่เป็นคู่ก็มี
ค่ะ
อืม
นะครับเชิงเทียน
แจกันดอกไม้นะเวลาเรา
ใช
เออได้
่
ถวายใส่ไปมัน
ได้
อ่า
ก็ไปเป็นคู่อยู่แล้ว
เป็นคู่นะครับคือสิ่งใดที่แบบมีลักษณะของความเป็นคู่เนี่ยนะครับก็หมั่นไปบริจาคทำบุญอยู่เสมอ
อืม
อ๋
อ
อ่านะครับ
อ
ืม
หรือว่าอะไรที่เป็น
การทำบุญล่ะ
ที่เป็นแบบพวกแสงสว่างนะ
อ๋อหลอดไฟ
คือบอกบางบางครั้งเนี่ยความรักมันแบบมีปัญหาเนี่ยมันเหมือนชีวิตมันเหมือนมีเงามืดเข้ามาเนี่ย
อืม
คนเวลาทะเลาะกับแฟนเนี่ยมันก็จะดูแบบ อย่างอื่นมันแย่หมดเลย
อืม
ผมไม่ค่อย
อืม
เหมือนทางมันตันเนาะ
เห็นคนที่ อ่าเพราะครอบครัวมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ
อืม
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงสว่างก็เหมาะ
อืม
เหมาะนะ
นะครับหรือว่าใครที่แบบอยากจะไปขอพรเรื่องความรักนะครับเราเคยเราเคยเราเคยพูดกันไว้นะครับที่
เออไปที่ไหนอาจารย์ อืม
พระตรีมูรติ
หลวง อ่าพระตรีมูรติก็มีนะครับที่หลวงพ่อเกศรวัดสามพระยานะฮะ
อืม
ค่ะ
คนก็
อืม
ชอบไปขอพรเรื่องของความรักกัน
อืมย่านาค
อ่า ยานาคอ่านะครับ
ย่านาค
คนที่เขามีคู่แล้วเนี่ยอาจารย์แต่ว่าชีวิตคู่เขาไม่ราบรื่นทะเลาะกันทุกวันเลย
อืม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 
อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับผลกรรมในอดีตเกี่ยวไหม
เกี่ยวนะ
คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยจะไปโทษกรรมอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ
เหรอคะ
อืมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางเรื่องก็เกิดจากกรรมปัจจุบันนะ
อ๋อเหรออาจารย์
ที่สร้างขึ้นมาเอง
ที่สร้างขึ้นมา
อ๋อ
<laughs> นะครับทีนี้คือหลายคนเนี่ยพยายามจะบอกว่ามันมีวิธีการแบบทำบุญเพื่อให้แบบ
อืม
โอ้ไปตัดกรรมในอดีตอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอ่า
อืม
ของของบางเรื่องนี่เพิ่งถอยไปไกลนะ
อืม อืม
มันอาจจะเป็นเรื่องของวันนี้เรื่องของเมื่อวานดังนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราพยายามแนะนำมาทั้งหมดนั้นนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยถ้ามันมีกิจกรรมนะถ้าเราจะแก้กรรมเนี่ยแก้ด้วยกิจกรรม
ค่ะ
มีกิจกรรมที่ทำให้ในครอบครัวมีความสุขมากขึ้น
อืม
นะครับแต่ผมเชื่อว่าเรื่องของการเข้าวัดทำบุญเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของคนที่สมาชิกในครอบครัวเนี่ย
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได
ไปด้วยกันได้นะเวลาเราไปวัดทำบุญเสร็จปุ๊บเนี่ยจิตใจเราก็แบบ
ไปพร้อมกั้น
มีความสงบนะครับอย่างน้อยมันอาจจะมองเห็นวิธีหรือว่าทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้ครับ
อืม
ค่ะ
ขอให้ใจเย็นๆน่ะเนอะใจเย็นๆหันหน้าเข้าหากันคุยกันเยอะๆ
ใช่ ใจเย็นๆ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของความรักของชีวิตคู่ปัญหามีทุกแบบมีทุกมุมมีทุกทุกบ้านเพียงแต่ว่าเราจะรับมือยังไงและที่สำคัญเราจะมีความเข้มแข็งสำหรับแต่ละปัญหายังไงบ้างที่สำคัญคือก็หมั่นทำบุญอย่างที่อาจารย์ช้างได้แนะนำ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปการได้พบเนื้อคู่นั้นเนี่ยจะแท้จะเทียมเนี่ยมันอยู่ที่เรานั่นแหละทำให้มันแท้หรือเปล่า
อืม
นะคะอ่ะวันนี้หมดเวลานะ
อ่า ค่ะหมดเวลา
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ช้างค่
อาจารย์ช้างค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
อาจารย์ช้างค่ะ
ะ
กลับมาพบกันใหม่นะคะกับสมาคมเมียจ๋าค่ะจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมนะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจะให้